สวัสดีครับทุกคนครับแมงกะบี้มาอัปเดตศาลปู่ตานะครับ ก็วันนี้ช่วงเช้าก็ได้มานะครับ ถางป่านะครับ ก็เกือบหมดแล้วครับทุกคนเหลืออีกไม่เท่าไหร่ นี่นะครับ ตรงนู้นถางทะลุไปแล้วนะครับ พอถางทะลุพอทำความสะอาดดีๆน่าอยู่ครับทุกคน นี่นะครับ โล่งแล้วนะครับ เหลือแค่ตรงนี้ด้านเดียวนะครับร่มรื่นนะครับทุกคน ตรงนี้ร่มรื่นมากๆนะครับ จุดตรงนี้นะครับร้อนๆเนี่ยนะครับ ไม่มีร่มไม้ก็เนี่ย คนอื่นขี่รถไปขี่รถมาก็สามารถขี่รถเข้ามาจอดในสวนป่า พักร่มที่นี่ได้นะครับ ถ้าเราทำเอี่ยมทำสะอาดแล้วเนี่ย มันก็น่าเข้ามานั่ง น่าเข้ามาแบบสูดอากาศลมหายใจสดชื่นนะ